อีกค่ะ หน่อไม้ยังสั้นอยู่ ตรงนี้กี่หน่อเนี่ย สาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห เยอะ แต่มันสั้นอยู่ค่ะ สั้นอยู่ มาดูว่าหน่อไม้นี้จะมีเนื้อไหม โอ้ย ไม่ได้ถือมีดมา <laughs> คิดว่ามีเนื้อนะ มีค่ะ เป็นหน่อไม้อ่อนๆอยู่ มันมีเนื้อค่ะ นี่ จะเก็บแบบนี้บ้าง ค่ะ นั่นคือกอไผ่นะคะ คงจะมองเห็นหน่อไม้ นั่นนะคะ หน่อไม้ มันก็จะลาม ลามไปแบบนี้ค่ะ ลามมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ นี่ ดูสิ มันลามออกมา นี่คือหน่อไม้นะคะ นี่ก็หน่อไม้ นั่นอีก สองหน่อ โอ้ ตรงนั้นอีกค่ะ ภาพมันไม่ชัดนี่ แล้วก็ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้หักซะเลย นี่นะคะ เอ๊ะ ภาพมันไม่ชัด นี่นะ และมันก็จะลามออกมา มันลามออกมาไกลมากนะคะ ไหน ดูหน่อนี้สิ เล็กไปไหม โอ้โห นี่ นั่นอีกหน่อนึง โอ้โห <laughs> หน่อนี้ สวยจัง โอ้โห <laughs> โอ้โห ไม่ใช่หน่อเดียวนะ นี่ วัวเหยียบ โอ้ นี่อีกหน่อนึงค่ะ นี่ แต่หน่อนี้สั้นอยู่ ดอกสีม่วงเนี่ย กลิ่นเหมือน กลิ่นเหมือนสาบเสือ อ๋อ หักได้แล้วเนี่ย ส่วนเล็กสั้น มันก็สั้นไป อันนี้อ่ะ โอ้โห โอ้โห ตรงนี้ นี่ มันก็สั้น นี่ โอ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้ โห เดี๋ยว ขอ ตั้งแป๊บนึงขอโทษนะคะหากทำให้เวียนหัว โอ้ไม่ได้นี่หน่อหนึ่งนะเนี่ย นี่สองหน่อ ยังสั้นๆอยู่ หมดยังแถวนี้ ยังมีตรงนี้อีกค่ะ ว่าจะเหยียบหน่อไม้ นี่ นี่ นี่ค่ะ หน่อนี้ยัง สั้นอยู่ขุดลงไปไม่ใช่มันจะอ่อนนะ ขุดลงไปมัน มันจะ มันจะแข็งค่ะ โอ้โห สวยจัง โอ้มีค่ะมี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  มีตรงนี้ มีหน่อหนึ่งค่ะ ไม่ใช้ได้ เมื่อกี้หักไปสิบกว่าหน่อแล้วนะคะ มันจะเป็น หน่อไม้ ลายหวายค่ะ สวยมากเนี่ย นี่ค่ะ หักเลย มีหน่อข้างๆกันด้วยนะ โอ้ย หักยากจัง โอ้ย เห็นไหม ล้มเลยค่ะ ตรงนั้นอีก ตรงนั้นอีกสองหน่อ ตรงนี้ห้าหน่ออู้ตรงนั้นอีกสองหน่อ ตรงนี้ นี่นะคะที่หักไว้อ่ะ อ๋อนี่นี่ นี่ได้แล้ว ตรงนี้สองหน่อ อึ๊บ นี่นะคะ อ่ะ ที่ไหนอีก มองหาก่อน ตะวันแยงตา นี่นะสองหน่อ สาม สั้นอยู่ ยังสั้น สั้น นี่ค่ะ อึ๊บ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็ โอ้ตะวันแยงตาค่ะ เดินหาอีก กลัวเหยียบหน่อไม้ หน่อเล็กๆเต็มเลย เดินหาก่อนนะคะ มันเดินไม่สนุก เพราะว่า หน่อเล็กๆกำลังโผล่ขึ้นมากลัวเหยียบ นี่เป็นไผ่ใหม่ของปีที่แล้วนะคะ อีก คิดว่าอีกสองสามอาทิตย์ หน่อจะเยอะ เออ เห็นหน่อนึง เนี่ยค่ะ เห็นหน่อนึง อยู่ตรงนี้ นี่ โอ้ย นี่ นี่หน่อเดียวนอกนั้นยังไม่เกิด